สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะให้ดูบรรยากาศ ไร่นาส่วนผสมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เพิ่งขุดสระใหม่นะครับก็จะทำเป็นโคกหนองนานะครับในอนาคตก็จะปลูกต้นไม้นะครับเป็น ผักผลไม้นะครับรอบคูสระนี้นะครับตอนนี้ก็เริ่มปลูกบ้างแล้วนะครับก็อนาคตก็คงจะ มี ผลไม้ให้กินนะครับแล้วก็มีผักให้กินนะครับ สำหรับสระลูกนี้นะครับในอนาคตก็อาจจะมีการเลี้ยงปลานะครับแต่ต้องขอดูสถานการณ์ก่อนนะครับเพราะว่า รู้สึกว่าช่วงนี้น้ำจะร้อนนะครับแล้วก็ยังไม่มีต้นไม้คุมบรรยากาศรอบๆสระนะครับอาจจะทำให้ปลาตายหรืออยู่ไม่ได้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของเอ่อ เป็นห้องพักหรือบังกะโลนะครับที่พักตากอากาศนะครับอนาคตอาจจะเปิดให้บริการนะครับเป็นรายวันนะครับสำหรับคนที่ต้องการ มาพักแบบธรรมชาตินะครับกลางทุ่งไร่นะครับกลางสวนนะครับ ครับและสำหรับวันนี้นะครับก็มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับครอบครัวนะครับมาปิกนิกกันนะครับซื้ออาหารมาปิ้งย่างกันนะครับแล้วก็พักผ่อนนะครับ
อันนี้ลวกไม่ใช่เหรอจะเอากินด้วยเหรอ กินด้วย
จากนี้ก็จะให้ดูบรรยากาศนะครับในการพักผ่อนนะครับ สบายๆนะครับมีอาหารเด็กๆก็ชื่นชอบกันนะครับ
แล้วพี่พัดทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ไปวางได้แล้วปลาหมึก
ใช่แล้วรอขาเขาอยู่ไหนอะอยู่นี่เหรอ
ฝาเข้ามาหมดแล้วนะ แต่บนโต๊ะน่ะ
ร้อนร้อน
ไม่ได้เลี้ยงวัว
ไงอ๋อ หนูก็นึกว่าเอามือมากลับเอา ตอนนี้ฝนตกนะไม่ต้อง เดี๋ยวเอาได้หมด
ครับและสำหรับในอนาคตนะครับอาจจะเปิดเป็นบังกะโลนะครับหรือโฮมสเตย์นะครับให้ บริการนะครับสำหรับบางท่านนะครับที่ชอบธรรมชาตินะครับมาพัก ใกล้ทุ่งนากลางสวนนะครับก็ ขอดูสถานการณ์ก่อนนะครับในอนาคตอาจจะเปิดนะครับให้บริการนะครับ แต่ยังไงช่วงนี้ขอปรับปรุงแล้วก็ทดลอง พักกันเองก่อนละกันนะครับก็อนาคตก็เดี๋ยวจะแจ้งนะครับอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ดูบรรยากาศการพักผ่อนไป สบายๆนะครับก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ